Sexy Lace กดไลค์เพจ Sexy Lace แล้ว inbox ไปบอกแล้วกันนะจ๊ะว่าอยากให้ใครมา ใครกดไลค์แล้วบ้างอ่ะ Sexy Lace อะค่ะ กดไลค์แล้วนะชัวร์นะ โอเคน่ารักมากโอเคค่ะเอาละค่ะ เดี๋ยวรอน้องแจมสักครู่นะคะ สำหรับน้องฟิล์มแฟนคลับอยู่ด้านนี้นะคะน้องแจมอยู่ด้านนู้นนะคะ วันที่ 22 นี้อย่าลืมนะคะใครยังไม่ได้จองบัตรมาเก๊านะคะ fan meeting ที่มาเก๊าก็ จองได้ น่ารักมากเลยอ่ะ ส่วนท่านใดนะคะที่อยากจะดูแลสุขภาพกันลดทะลุพิกัดเลยนะตอนนี้ละค่ะเป็นโอกาสดีของคุณแล้วค่ะ นะคะเรียกว่าอยากได้โปรโมชั่นส่วนลดเอาแบบเยอะๆตอนนี้ละค่ะวันสุดท้ายชั่วโมงสุดท้ายแบบนี้ละค่ะบอกพี่เซลเราได้เลยนะคะบอกทีมงาน Beauty Expert ได้เลยว่ามีส่วนลดอะไรบ้างมากระซิบมากระซิบ อันนี้แอบบอกนะ <laughs> รีบบอกได้เลยนะจ๊ะ ตอนนี้นะคะสำหรับท่านใดที่ ยังอยากจะไหนลูกของน้ำคุณแม่น้ำเพชรอยู่ไหนคะคุณแม่น้ำเพชรแม่ โอ้โห แม่ไม่ได้แล้วล่ะถ้าอยากให้คุณฟิล์มคุณแจมมาอีกคุณแม่ต้องแบบว่าไปกดโหวตคุณฟิล์มคุณแจมแล้วนะ ที่สแควร์ชั้น 2นี่เองนะ ตอนนี้นะคะสำหรับ แฟนคลับท่านใดนะคะที่มอบของให้กับคุณฟิล์มและคุณแจมอื่นนะคะได้ขึ้นมามอบด้วยได้เข้ามามอบด้วยนะคะ มอบได้เลยนะจ๊ะ มอบได้เลยค่ะรักมาก น้ำเพชรมอบหรือยังลูก น้ำเพชรมาน้ำเพชรนี่ได้ทางลัดมาเดี๋ยวพี่พาออกแม่อยู่ไหนนะคะแม่เอาแม่อยู่ตรงนี้แบบว่ามือสั่นละ ชูจนกล้องแบบว่าสั่นเลยนะคะ เด็กๆน่ารักมากนะคะทุกคนเกิดว่าใครนะคะที่ยังไม่รู้จะให้อะไรคุณแจมคุณฟิล์มดี ง่ายๆเลยเดินไปซื้อไฟฟูนะเดินไปซื้อไฟฟูนี่เลยค่ะบูธด้านข้างเนี่ยเอามาให้คุณแจมคุณฟิล์มยังทันนะคะยังทันนะโปรตีนอุ้ยนี่เลยพอบอกไฟฟูไฟฟูเข้ามาก่อน ไฟฟูนี่คืออาหารของน้องฟิล์มถูกไหมแม่หนูก็ตกใจบอกอาหารแมวซื้อไฟฟูมาฝากน้องน่ารักมากเลยนะคะ แอบบอกคุณฟิล์มนิดนึงไฟฟูเนี่ยมีประโยชน์มากๆเป็นเต้าหู้ทอดกรอบนะคะที่เรียกว่าทานเท่าไหร่ก็ไม่อ้วนนะแฟนคลับนำมามอบให้มีใครซื้อไฟฟูมาอีกไหมคะ เอามามอบให้ได้นะ ถ้าเกิดไม่รู้ว่าจะซื้ออะไรให้กับ น้องแจมน้องฟิล์มวิ่งไปซื้อไฟฟูยังทันอยู่ เอาละค่ะด้วยมอบของรางวัลที่ระลึกของขวัญที่ระลึกนะคะให้กับคุณแจมคุณฟิล์มนะคะ น่ารักมากๆเลยทีเดียว เดี๋ยวกันนะคะ ของน้องฟิล์ม แจมค่ะด้านบนของแจมมีช่อดอกไม้นะคะ โอ้ ตอนนี้นะคะต้องขออนุญาตนะคะสำหรับท่านใดที่ มอบของ
退出来了，好累哦。哎呀妈，九九没有带礼物啊！
ใครยังไม่ได้มอบของขวัญนะคะเชิญด้านนี้เลยนะ
好尴尬呀！
แล้วก็สำหรับท่านใดนะคะที่ บอกว่าอยาก save รูปตัวเองนะคะเข้าไปที่เพจ Sexy Lace Health and Wellness นะคะ กดไลค์เรียบร้อย save รูปได้เลยนะคะเดี๋ยวเราจะมีการลงรูปไว้ที่เพจด้วยแล้วก็ถ้าหากว่าคุณอยากให้เราไปกดไลค์คุณด้วยเหมือนกันนะคะลงรูปวันนี้แล้วอย่าลืม #SexyLace ให้ด้วยนะคะ #ให้เราด้วยจะได้ตามไปกดไลค์ให้ได้ หรือว่าจะลงคลิปลงมีมอะไรก็ตามเนาะ #SexyLace ให้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ
送礼物，然后我就在原地站着，好尴尬呀，你懂吗？
ใครยังไม่ได้มอบนะคะพยายามแทรกตัวขึ้นมานิดหนึ่ง ค่ะส่วนท่านที่มอบไปแล้วเรียบร้อยนะคะขอความกรุณานะคะเดินถอยหลังนะคะเพื่อที่จะให้ท่านที่อยู่ด้านหลังได้ขึ้นมาด้วยค่ะ สำหรับท่านใดนะคะที่ถ่ายรูปวันนี้ไปหรือว่าถ่ายคลิปหรือว่าทำมีมใน TikTok เลสให้ด้วยนะจ๊ะ แล้วก็อย่าลืมตามไปกดไลค์เพจให้เราด้วยนะคะขอบพระคุณทุกคนมากเลย กิจกรรมดีๆแบบนี้นะคะเราจัดขึ้นเรื่อยๆค่ะกับ Sexy Lady Health and Wellness ครั้งนี้ถือว่าเป็นการฉลองครบรอบ 6 ปีเต็มในการให้บริการลูกค้าทุกท่านแล้วก็ลูกค้าของเราน่ารักมากๆค่ะ เรียกว่าใช้บริการกันอย่างต่อเนื่องเลยนะจนทำให้เราก้าวเข้าสู่ปีที่ 7 นะคะในการที่จะให้บริการลูกค้าทุกท่านแล้วก็บอกเลยว่าใครที่เคยมาใช้บริการที่นี่นะคะเราต้อนรับคุณอย่างอบอุ่นด้วยผิวพรรณที่ดีแล้วก็รูปร่างที่ดีใน 1 ชั่วโมงเนี่ยเรียกว่าคุ้มค่านะคะใครที่เป็นคนที่ทำงานหนักแล้วก็ไม่มีเวลาดูแลตัวเองไม่มีเวลาออกกำลังกายไม่มีเวลาดูแลผิวหน้าประโคมผิวหลายขั้นตอนแบบนี้นะมาที่ Sexy Lace ที่เดียวค่ะครบจบเรียกว่าให้เวลาเราอาทิตย์ละ1ชั่วโมงดูแลคุณได้จากภายในสู่ภายนอกด้วยนวัตกรรมที่ท่านที่รักในเรื่องของการดูแลสุขภาพและความงามนะคะ ด้านหลังค่ะค่อยๆเดินออกนิดหนึ่งตัวเองถือถุงสตาร์บัคอะ ถอย หลีกทางให้คนด้านหน้าออกไปนิดนึงนะคะ ค่ะ เป็นบรรยากาศที่เรียกว่าน่ารักไหมคะ นะทุกคนต้องดูแลสุขภาพเพื่อที่จะได้ไปงานแฟนมีตของน้องในทุกๆ ครั้งทุกๆปีนะคะใส่ใจสุขภาพตัวเองมาดูแลที่นี่กับ Sexy Lace ได้นะจ๊ะ ฝากไว้ด้วยนะคะ มีใครยังไม่ได้ให้ของขวัญน้องบ้างคะ มีไหมเอ่ยยกมือหน่อย มีไหมเอ่ยคะ หมดแล้วนะหมดแล้วนะ อันนี้คือยกมือบ๊ายบายอย่างเดียวนะ อ่ะฝั่งนี้ค่ะน้องฟิล์มค่ะฝั่งนี้ยังไม่ได้มอบของ ฝั่งน้องแจมมีใครยังไม่ได้มอบของให้น้องแจมมาตัวเองเปิดทางให้คนนี้หน่อยค่ะมาจ้ามาจ้า ใครยังไม่ได้มอบของอีกคะยกมือเลย เดี๋ยวจะเปิดทางให้นะคะ นี่เลยค่ะ เดี๋ยวรอแป๊บนะคะ เปิดทางให้คนนี้หน่อยตัวเอง แทรกตัวเข้ามา นี่ค่ะอีกหนึ่งคนค่ะแจมค่ะ มีใครยังไม่ได้มอบของให้กับน้องฟิล์มบ้างคะมีไหมเอ่ย แจมเหรอคะแจมจ๋าฝั่งนี้ด้วย น้องแจม น้องแจมด้านนี้หนึ่งคนค่ะ อย่าลืมนะคะ #SexyLace ให้เราด้วย ถ่ายทันไหมอะรูปเมื่อกี้ ทันไหม โอเคค่ะ ขอเสียงปรบมือและเสียงกรี๊ดดังๆให้กับคุณแจมและคุณฟิล์มอีกครั้งด้วยค่ะ ค่ะขออนุญาตนะคะแฟนคลับฝากมาให้ค่ะค่ะขอบพระคุณค่ะ น่ารักมากๆนะคะ #SexyLace ให้เราด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะ สำหรับใครที่เป็นลูกค้า Sexy Lace แล้วนะคะ request กับทางพนักงานทีมงานได้เลยนะว่าอยากให้ใครมาในครั้งต่อไปนะคะ